You better love me again. You better love me again.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตออนไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมนี้ก็อยู่กับ Hiano OK นะครับผม แล้วเหมือนเดิมครับ Hiano อยู่เกมสล็อตออนไลน์ของทางค่าย pg นะ วันนี้ก็อยู่กับเกม My Mystery นะครับผมหรือว่า หนังสือ ปริศนาของอียิปต์นั่นเองนะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าอียิปต์นะ ก็ มา จัดคอนเทนต์สักหน่อยแล้วกันนะสำหรับเกมนี้นะแต่เกมนี้นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าความเกลือนี่ระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าเกลือก็คือโคตรเกลือเลยนะ แต่ว่าถ้าแตกแม่งก็โคตรปังอ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะเกลือหรือเราจะปังนะครับผม ไป ก็วันนี้มีทุนอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามา ลองเกมนี้กันเลยว่าจะเป็นยังไงนะ ไปลุยพร้อมกันเลยครับผม มาเดี๋ยวเราอุ่นเครื่องก่อนแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะผมที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วเฮียก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเข้ากลุ่ม Facebook ของเฮียนะผมก็แอดไลน์เฮียมาได้นะ แอท เอช ไอ เอ เอ็น โอ แปด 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 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเฮียจะทิ้ง ไลน์แอดไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมที่คอมเมนต์ปักหมุดคอมเมนต์แรกนะก็ยังไงก็แอดเข้ามากันได้นะครับผมฟรีนะผมไม่มีค่าสมัครนะ อุ้ย ไอ้เหี้ยไหลตั้งแต่ต้นเกมเลยว่ะโอ้โห ไอ้เสก What the fuck เฮ้ย โอ้โหงูแถวแรกอือทำไมไม่เสกเป็นงูวะ โอ้ได้เอ้ย ไอ้เหี้ยยังไหลคนดู แต่มันได้น้อยนะมันไม่มีคูณนะ เกมนี้มันไม่มีคูณนะเวลามันไหลโอ้โหสามตัว มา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 เช็คเช็คก่อนแล้วกันเช็ค one two three four เช็คไป มันต้องมีการ recheck กันนิดนึงนะครับคุณดูนะ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ติดตามเฮียก็ฝากกดติดตามมันด้วยนะผมส่วนเรื่องคลิปเฮียก็จะพยายามลงบ่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มเลยนะ โอ้โหเฮียได้หมุนห้ารอบคูณ คูณ โอ้โหคูณห้า เลือกสิบคูณห้าถ้าก็จบแล้ว ไม่เป็นไรนะมันคือการวอร์มนะหมายแรกเราจะวอร์มนะ รู้สึกว่าไม่ไม่น่าจะวอร์มนะ <laughs> โอ้โหเหี้ยวอร์มสองรอบจบแล้วแบบเนี้ย อือหือสามรอบ โอ้โหเจ โอ้โหได้สิบเจมา โอ้โหสิบอีกแล้ว อุ้ย เหี้ย จะรั่วเลยคนดูจะรั่วเฉย จะรั่วเลยเจอไม้เมื่อกี้นี่ ไอ้เหี้ยเกลือจัดอะโหมันเสกเป็นคิว มา ไม้สองครับไป ที่ผมซื้อเบสห้าเพราะว่าเหลือโอกาสไว้แก้ตัวบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะไม่มีโอกาสแก้ตัวอุ้ยห้าเล่มว่ะ หกเล่มไปหกเล่มไป หกเล่มไหมโอ้โหหกเล่มไปหกเล่ม หกเล่มเหอะหกเล่มเหอะเออหกเล่มว่ะคนดูหกเล่ม หกเล่มหมุนเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ยหมุน อันนี้ผมรอบนี้ผมไม่สุ่มแล้วนะ ไปแม่งจัดกันยาวๆเลยมา จัดกันยาวๆเลยนะหกเล่มนะหกเล่ม ที่สุดยอด เออดอกแรก มันต้องอย่างนั้นเพื่อนโอ้โหเจแถวแรกเจแถวแรกหมดกระดาน อือหือแต่ตัวอุ้ยยังยังตัวคุณยังน้อยอยู่ ยังไงเคสวยอุ้ยไม่เสกเป็นเควะ คิวแถวแรก เออต่อวะต่อวะเอแถวแรกว่ะโอ้โหได้เจมาอู้ถ้าเอมานี่บันเทิงเลยเนี่ย เฮ้ย เอาโอ้โหงูแถวสามไม่มี เอออย่าว่าวอย่าว่าวเอออย่าว่าวอย่าว่าวขอร้องอย่าว่าวมันไม่ได้คูณ ไม้นี้ผมว่าต้องเกิดว่ะ ไม้นี้ผมจะเกิดเอออย่าว่าวดิโอ้โหว่าวแล้ว คิว ว่าวบ่อยเกิน เอ้ยอียิปต์เอาหน่อยเออ สิบโอ้โหไม่สิบไม่มาแถวสามวะ อียิปต์เอาหน่อยอียิปต์ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากให้เฮียเล่นเกมไหนนะครับผมทำคอนเทนต์เกมไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะเดี๋ยวเฮียจะไปจัดให้ตามคำขอเลยนะ ไม่ขัดเลยนะขอมาก็จัดให้เลยนะ เอาเกมที่เฮียยังไม่เคยทำคอนเทนต์นะแต่ว่าถ้าเป็นเป็นเกมซ้ำแล้วเฮียอาจจะยังไม่ได้ทำนะเอาเกมที่แบบเฮียยังไม่ได้เล่นนะเพราะว่าเฮียจะได้ จะได้รู้ว่าเกมไหนมัน เวลาเราทำแบบนี้มันจะเป็นยังไงจ่ายเยอะจ่ายน้อยอะไรนะ โอ้โหเฮียบอกอยู่ไหมเกม เกิดไหมนะมึงทีเนี่ยเกิดไหมไอ้เหี้ย เอสวย เป็นเป็น มันเป็นเควะ ได้คิวต่อ โอ้ถ้าได้นี้สามอันมันจะเพิ่มมาห้ารอบนะมันได้แค่สองนะรอบสุดท้าย ขาดทุนวะไม่น่าขาดแม่งก็ขาดออกคนดู ไม่ใช่สองร้อยห้าสิบ สี่ตัว เราสุ่มไปแล้วเราสุ่มไปแล้วนะ เราสุ่มไปเราสุ่มไปแล้วช่องแรกเราเลือกไปแล้วช่องสองต่อไป ลุยลุยอย่างเดียวบวกอย่างเดียวช่วงนี้บวกอย่างเดียว เฮ้ยเจโอ้โหดอกนี้สวยงามว่ะแต่คูณมันน้อยดิสิบสวย โอ้โหจบแล้วแบบนี้ลายแบบนี้จบแล้วเนี่ย ลายสเปะสปะนี่ไม่ต้องลุ้นเลยนะ เอสวย สิบปะเออ สิบปะ เออตาปะตาปะ โอ้หมา หมาดำ คือจริงๆเรียกว่าตัวอะไรเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ เฮ้ยโอ้โหมึงจะไม่ไม่ไม่ให้สักไม้เหรอวะ อียิปต์เฮ้ย อียิปต์โอ้โหสักไม้ก็ยังดีเว้ย โอ้อียิปต์แม่งเกลือสามไม้เลยวะ อียิปต์โอ้โหตองหนึ่งด้วย อียิปต์เอ้ย ไป ไป น่าจะไม้สุดท้ายนะผมถ้าไม้ไม่เกิดไม้สุดท้ายแล้วนะ มา วัดไปเลย ปลาโอ้โหเป็นเป็นสิบ เฮ้ย เกแถวแรกวะ โอ้โห โอ้โหเจจบแม่งเกลือจัดเลยวะ <sighs> ก็ไม่รอดนะผมสำหรับเกมอียิปต์นะแม่งโคตรเกลือเลยวะอันนี้เกลือของจริงนะเกลือปีเข้มปีเข้มปีเข้มปีอ่ะ ก็ พอดีกว่านะคนดูนะก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะผมที่อยากให้เฮียเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมหรือว่าจะแอดไลน์เฮียมาขอหลังไมค์ก็ได้นะ แอด เอช ไอ เอ เอ็น โอ แปดแปดแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับผมก็ ไม่รอดนะผมก็ สำหรับเกมอียิปต์นะ รอบหน้าอยากให้ไปจัดเกมไหนก็ขอมาได้เลยนะวันนี้เฮียโนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะผมที่เข้ามารับชมคลิป เฮียแล้วชอบนะครับเฮียก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะครับผม บายบาย